เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงครุฑตรงขายได้มีราคา สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ พี่ๆ ทุกคนเลย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสะสมเก่าๆกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญห้าบาทที่ เป็นเหรียญที่มีความยาวนานมากๆ เป็นเหรียญครุฑเฉียงกับครุฑตรงนะคะ วันนี้มาสองเหรียญเลยทีเดียวนะคะ ครุฑเฉียงก็ของปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครุฑตรงที่พี่จอยถืออยู่นี้เป็นครุฑตรงนะคะ ชนิดราคาห้าบาทของปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะคะ ผ่านมายี่สิบ อ่า ยี่สิบห้า ก็ผ่านมาสามสิบสี่สิบกว่าปีมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ยังมีความสวยสดงดงามอยู่เลยนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านหลังก็จะเป็นครุฑตรงแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมีโค้ดนะคะ จาก ใต้คำว่าบาทจะมีโค้ดอยู่นะคะ สำหรับรุ่นนี้ เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะ แบบนี้ก็ผ่านมาสี่สิบกว่าปีเหมือนกันนะคะ มีความสวยงามน่าสะสมมากๆ ถ้าเพื่อนๆมีก็มาบอกกล่าวให้พี่จอยได้รับรู้ด้วยก็ได้นะคะ พี่จอยก็มีสะสมไว้หลายเหรียญเป็นมรดกตกทอดจากอ่า อ่าปู่ย่าตาทวดนะคะ ที่เขาเก็บไว้ให้เรา ก็ได้สานต่อนะคะ ได้เก็บต่ออีก ก็มีความ เก่ายาวนานนะคะ น่าสะสมมาก ณ ปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครุฑเฉียงครุฑตรง ก็จะมีราคาเกินหน้าเหรียญ เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีค่า แล้วก็เป็นเหรียญที่มีความ ยาวนาน ก็จะเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะคะ ถ้าเป็นเหรียญใหม่ ยู เอ็น ซี เราไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าราคาก็ทะลุไปหลาย ร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ ก็ถือว่าราคาก็ยังไม่หวือหวาเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ที่ เหรียญหนึ่งก็ถ้าไม่มีอะไรพิเศษ เขาก็มีการซื้อขายกัน ก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท ถึงห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้แต่ถ้ามีความพิเศษ บางคนที่พี่จอยดูบางช่องก็บอกถ้าใครมีโค้ดอยู่ข้างล่างนี้ก็ราคาจะเป็นพันเป็นหมื่นเป็นหมื่นนะคะแบบนี้นะคะก็จะมีตัวโค้ดอยู่ใต้หนึ่งบาทนะคะ แต่พี่จอยเคยไปถามช่องดังๆที่เขาบอกว่ามีราคา โทรไปถามแล้วนะคะเขาก็ไม่ได้รับซื้อนะคะ อันนี้ พี่จอยก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะคะเป็นเพราะเขามา รีวิวให้เรา ก็นึกดีใจนะคะนึกว่าจะได้เป็นหมื่นนะคะผลสุดท้ายเขาก็ไม่ได้รับซื้อนะคะ แต่ก็จะเป็นข้อมูลในเรื่องของ อ่าการ สะสมนะคะถ้าเราชอบก็สะสมกันไปนะคะเพื่อนๆจ๋าใครจะไปรู้นะคะในอนาคตข้างหน้าอีก สิบปียี่สิบปีอาจจะมีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนก็อาจจะเป็นได้นะคะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็อาจจะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้นะคะถ้าชอบสะสมก็หามาสะสมเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานถ้าเราชอบสะสมก็เก็บมาสะสมกันได้เลยนะคะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ